กราบสวัสดี สวีดัตค่ะพี่น้องชาวไทยคะสำหรับวันนี้นั้นดิฉันจะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปออกกำลังกายแบบ indoor หลังจากที่เรา outdoor กันมาแบบสุดๆแล้วนะคะ เอ๊ะ มันก็ฟังดูแปลกๆอยู่เนาะ <laughs> เอาเถอะค่ะคุณผู้ชม และแน่นอนกับวันนี้ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาที่ Sydney Indoor Climbing Gym ศูนย์รวมแหล่งความท้าทายสำหรับผู้ที่ชอบออกกำลังกายแบบผาดโหน โอ้โห แค่ได้ยินชื่อก็ตื่นเต้นกันแล้วนะคะ ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น และนั่นก็คือ ศูนย์รวมการปีนหน้าผาแบบจำลองค่ะคุณผู้ชม มีทั้งแบบรุ่นใหญ่ ปีนแบบใช้สลงสลิงลอยตัวลงมาแบบ Charlie's Angels แบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่น่าตื่นเต้น เหมือนในหนังแอคชั่นกันเลยนะคะ หรือจะเป็นรุ่นฝึกหัด ปีนกันขำๆ ฝึกกำลังวังชาก็ว่ากันไป ก็มีให้ลองเช่นเดียวกันค่ะ หรือชนิดท้าทายความชัน ขนาดขนาดลำตัวนี่ก็มีให้ลองกันนะคะ หรือจะเป็นโซนลูกเด็กเล็กแดงก็มากันได้ค่ะ เพราะที่นี่เขามีโซนสำหรับหนูๆไว้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมาเปิดซิงกับกิจกรรมนี้เป็นครั้งแรก ก็ไม่ต้องกังวลสิ่งใดค่ะ เพราะที่นี่เขามีการ train ให้ตัวต่อตัว ให้ศึกษาและก็ลองทำก่อนออกสนามจริง และแน่นอนค่ะวันนี้เฟเฟ่ผู้ที่ไม่เคยพลาดกับกิจกรรมสองผู้ชายไว้ <laughs> กับกิจกรรมที่ท้าทายแบบนี้ มาฝากให้คุณผู้ชมกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเฟเฟ่นะคะ เฟเฟ่อยู่ที่ซิดนีย์ Indoor Climbing Gym นะคะ ถ้านั่งรถไฟมานะ จะอยู่ระหว่างเซนต์ปีเตอร์แล้วก็ซิดแนมแต่แนะนำทุกคนมาลงที่เซนเซนต์ปีเตอร์ดีกว่าค่ะ สถานีเซนต์ปีเตอร์แล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวเองนะคะ ที่ปีนผาค่ะ บอกได้เลยว่าใหญ่ที่สุดในซิดนีย์เลยก็ว่าได้นะคะ อันดับแรกถ้าเข้ามาก็ต้องกรอกแบบฟอร์มอย่างนี้นะคะ กรอกรายละเอียดทั้งหมด เมื่อกี้เฟเฟ่ได้กรอกแล้วก็เดี๋ยวไปดูภาพ insert เอานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแบบฟอร์มกรอกยังไงบ้างแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าวันนี้เรามาครั้งแรกค่ะ จะมาทำการปีนหน้าผาค่ะ แล้วก็ให้เขาจัดอุปกรณ์ให้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับแรกเริ่มที่เข้ามาเลย เรายังไม่ได้เป็นสมาชิกที่นี่นะคะ จะอยู่ที่ สามสิบสอง ดอลนะคะ แล้วเราจะได้อุปกรณ์ดังนี้ค่ะ นอกจากนั้นไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้นัดกับน้องหนุ่มหล่อน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูพูดจาไพเราะมากเลยนะคะ เป็นน้อง mentor ของเฟเองนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อกายนะครับ ชื่อกาย นี่ก็เป็นกิจกรรมยามว่างของผมครับ ปีนเขาปีนหน้าผาจำลอง
ชอบปีนหน้าผาก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น้องชอบเลยใช่ไหมพี่ก็เลยแบบเอออยากมาลองดูก็คืออะถ้าสำหรับพี่ยังไม่เคยเลยอยากเป็น beginner แบบพี่
ขั้นแรกก็ต้องวอร์มร่างกายก่อนครับ
วอร์มก่อน
วอร์มก่อนอย่างน้อยสิบห้านาที
สิบห้านาที มันจะต้องไปไงสำหรับ beginner ที่กายบอกพี่เมื่อกี้
ถ้าถ้าเป็นครั้งแรกก็ต้องเราก็ต้องเหมือนกับว่า
อืม
ไปเรียน basic การปีนก่อนก็จะมีคลิปวิดีโอที่เขาแบบให้เราเรียนด้วยตัวเองเลยเราจะเปิดคลิปวิดีโอไว้ด้านบนตรงนี้
อ๋อ อ๋อ ก็คือทำตามตามเขาอ๋อเมื่อกี้พี่เดินเข้ามาคือแบบมีคนแบบปีนลงมาแล้วโดดพร้อมกันตรงนั้นอ่ะ สวยมากเลยมาที่เนี่ยนะ
อ่า
พี่อยากเต้นมากกว่าไม่ใช่อยากมามาอยากมาปีนหน้าผาเต้นสนุกมากอะชื่อพี่อ่องเนาะ
ชื่ออ๋องครับ
เออ เดี๋ยวพี่อ่องจะมาเป็นเทรนเนอร์ของเฟย์อีกคนหนึ่งในวันนี้ใช่ไหมคะ แล้วพี่อ่องคิดว่าเฟย์จะทำได้ไหมอะ
ทำได้ครับมันมีครับทุกคนทำได้ครับ
จริงเหรอ อ๋อโอเค ทุกคนทำได้อะเดี๋ยวเฟย์เชื่อพี่อ๋องนะคะว่าจะทำได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าสถานีต่อไปเราจะไปทำอะไรกัน โอเค we have the new friend here Dan Daniel นะคะ
Hi.
Okay hi so it's your first time here or no? Oh no, you are professional already. So so เราจะรู้ได้ว่าใครเป็นโปรไม่โปรนะคะ because you have this one very special one because not the same one like me, so this is the beginner one. คือตรงนี้มันใหญ่มากเลยค่ะทุกคนคะ คือไม่คิดเลยว่าเป็นโกดังเล็กๆนะ เข้ามาปุ๊บ คือจะเป็นแบบสถานที่ปีนหน้าผาได้ใหญ่ขนาดนี้ มีหลาย ๆ มุม มีหลาย ๆ กิจกรรม คือมีความสูงต่างๆนะคะ เดี๋ยวเฟเฟ่จะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าแต่ละมุมมันมีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรยังไงบ้าง เด็ก ๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ก็มาเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ น้องสองคนที่ฝึกแล้ว โอเค Can you guys introduce yourself, please?
I'm Greg. I work here.
Greg. Are you work here?
Yeah.
Okay, of course. ถ้าคนไทยคนไหนมานะคะก็ต้องได้เจอน้องสองคนทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ Greg and yourself?
My name is Gene. I work here as well.
Jane.
Yeah, Gene, Gene.
J Jean. Okay, so น้อง Greg แล้วก็น้องจีนนะคะทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ถ้าใครมาได้เจอน้องสองคนแน่นอน Hi,
สวัสดีครับ
Thai people, come over here, come to the climbing gym and have a climb.
yeah yeah
Come to Sydney Indoor Rock Climbing Gym.
อันนั้นคืออะไรมันมันมีฟงมีไฟด้วยอะ
อันนี้เรียกว่า moon board ครับ
moon board อ่ะเนี่ย
ตรง moon board เนี่ยอ่าถ้าเกิดว่าเป็น
อืม
hold ปกติส่วนใหญ่ที่เราอยู่บนกำแพงเนาะมันก็จะเป็นโฮที่เราสามารถแบบเอามือไปเกาะได้
ค่ะ อืม
อ่าเป็นเกาะหรือแบบ ไป climb ไปอะไรอย่างนี้ได้ถ้า
อ่า
moon board เนี่ยส่วนใหญ่โฮทั้งหมดอะเราจะต้องเป็นการบีบ
บีบคือใช้
อ่าเป็นการ squeeze อย่างเดียวเลย
คือใช้ปลายนิ้วทุก
ใช่ในทุกอันและอย่าลืมนะว่าการบีบเนี่ยก็คือเราต้องบีบโดยที่รับน้ำหนักทั้งตัวของเรา
อ
อ่าสอืงมือก็ต้องรับน้ำหนักทั้งตัวของเรา
ม
โดยการที่มันห้อยลงมาเห็นไหม
เออ มันแหงนด้วย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวน้องกายจะปีนตรงนี้ฮะนี่คือเลเวลสิบเก้าใช่ไหมน้องกาย
เก้าครับผม
มันยากกว่าใช่ไหม
ยากมากครับ
ยากมากเหรอ
อันนี้เป็นอันนี้ผมกำลังซักอยู่
อ๋อน้องกายคิดว่าทำได้ไหม ขอกำลังใจหน่อยแล้ว
ขอกำลังใจหน่อยนะครับขอกำลังใจทุกคนหน่อยนะครับ
Okay, ready time start now. <laughs> กายทำไมล่ะตายแล้ว ไม่ได้เลยเหรอ ฮะ
หมดแรงแล้วครับ
หมดแรงแล้วโอ้ย ต้องใช้พลังเยอะมาก
ไปไปไปหมดตรงโน้นอะตรงสีดำ
อ๋อสิบเก้าอะนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะคะให้กำลังใจน้องกายก่อน Alright go. Yes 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 a little bit harder. Okay, you make it. Down, jump down. Yes, down. Wow, good. มันยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีปุ่มแดงๆตรงนั้นน่ะคือวันนี้บอกได้เลยว่าเยื่อพรหมจารีขาด <laughs> แต่ไม่แน่เฟเฟ่เปรียวคิดว่าเฟเฟ่ทำได้นอนปุ๊บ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 ขึ้นไปแน่นอนคือแบบเราเป็น Spider Girl นะคะเราต้องทำได้อู้อย่างนั้นเลยอ้าวจ้าม มันเหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคน คือได้ออกมาออกกำลังกายจริงๆเนาะแล้วมันทุกส่วนของร่างกายอ่ะ มาเถอะค่ะ ใครไม่ได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะ ลองมาดูมาปีนดูมันสนุก มันโอโถงเนาะ ลม part ผู้ชายเยอะมากค่ะ มาแล้วก็มาเอาอาหารหูอาหารตาแล้วกัน ถ้าไม่เล่นมากเหมือนเฟเฟ่นะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะสนุกมากได้มาที่นี่ครั้งแรกเลยนะคะกับ Sydney Indoor Climbing Gym นะคะ คือแบบมีทุก activity ให้นะ มีทุกระดับให้สำหรับคนที่ฝึกปีนเขานะคะ แนะนำให้ทุกคนมาแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องกายนั่นแหละ เออที่เสียสละเวลาพาพี่มาคือปกติอะพี่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะอ่ะน้องกายมีอะไรฝากไหมวันนี้
ก็อยากฝากให้เพื่อนๆพี่ๆชาวซิดนีย์คนไทยในซิดนีย์ทุกคนนะครับก็
อืม
นอกจากที่จะทำงานหนักแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเนาะเพราะว่าร่างกายเราก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับ
อืม ใช่ ก็ถ้าสมมติอยากติดต่อน้องกายอ่ะมีช่องทางติดต่อไหม สะดวกไหมที่ให้ช่องทางในการติดต่อ
อ๋อผมมี Facebook นะครับ Facebook ก็อยู่นี่เลยกายขจัดภัยนะครับก็สามารถ add add มาใน Facebook นี้ได้เลย
อืมกายขจัดภัย โอเค โอเค วันนี้เฟเฟ่และน้องกายขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบน้องกายนะคะ แล้วชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ เราสองคนต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ